เคาะแล้วเพิ่มเบี้ยยังชีพ 1,000 บาท ตามมติคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้พามาติดตามข่าวการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มต่างๆกันนะคะ ซึ่งก็ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุเด็กคนพิการ และก็ยังมีสวัสดิการในการช่วยเหลือสตรีมีครรภ์และก็ผู้ช่วยคนพิการด้วยค่ะ จะเป็นแหล่งข่าวจากเพจบำนาญแห่งชาตินะคะ ได้แจ้งว่าเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ท่านประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชน เพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะคะ ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ ก็ได้เข้าร่วมประชุมแทนท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยมีมติให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือกระทรวงพม.นะคะทำเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีตามมติคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะคะ โดยรายละเอียดของมติในที่ประชุมก็คือว่า เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของสวัสดิการเด็กและเยาวชนนะคะ เงินอุดหนุนเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปีนะคะ เดือนละ 600 บาทต่อคนต่อเดือนแบบถ้วนหน้านะคะ โดยเริ่มต้นในปีงบประมาณ 2568 ค่ะ เรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่องของการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ จากการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุซึ่งปัจจุบันนะคะ จ่ายแบบขั้นบันไดก็คืออายุ 60 ปีถึง 69 ปี จ่าย 600 บาทต่อเดือน อายุ 70 ปีถึง 79 ปี จ่าย 700 บาทต่อเดือน อายุ 80 ปีถึง 89 ปี จ่าย 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไป จ่าย 1,000 บาทต่อเดือน ก็จะเป็นการจ่ายแบบบำนาญนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนแบบถ้วนหน้าค่ะ เรื่องต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของสิทธิทางสังคมพหุวัฒนธรรม ประชากรกลุ่มเฉพาะนะคะ ซึ่งก็ได้แก่นะคะ เรื่องของการเพิ่มเบี้ยความพิการให้กับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการทุกคนนะคะจำนวน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน และก็จะจัดทำคำนิยามร่วมของคนพิการและประเภทความพิการค่ะ และสำหรับผู้ช่วยคนพิการนะคะ ก็จะมีการเพิ่มค่าตอบแทนแก่ผู้ช่วยคนพิการนะคะ จาก 50 บาทต่อชั่วโมงค่ะ เป็น 100 บาทต่อชั่วโมงค่ะ และอีกเรื่องนะคะ การจัดบริการกายอุปกรณ์คนพิการให้คณะทำงานด้านระบบสุขภาพ ภายใต้คณะทำงานสวัสดิการโดยรัฐ พิจารณาการดำเนินการค่ะ สำหรับสตรีนะคะ เงินอุดหนุนสตรีมีครรภ์ค่ะ อายุครรภ์ตั้งแต่ 5 เดือนถึงคลอดนะคะ รายละ 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนแบบถ้วนหน้าค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของเงินอุดหนุนสวัสดิการประจำเดือนสตรีนะคะ ก็คือผ้าอนามัยนะคะ โดยได้มอบหมายให้กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะ ได้ศึกษาแนวทางและวิธีการเกี่ยวกับเงินอุดหนุนสวัสดิการประจำเดือนสตรีนะคะ หรือเงินอุดหนุนในเรื่องของผ้าอนามัยเดือนละ 200 บาทนะคะ เพื่อเสนอคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาสถานภาพสตรีแห่งชาตินะคะ เพื่อพิจารณาให้การเห็นชอบค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือมติของที่ประชุมนะคะ คณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะคะ ซึ่งก็จะต้องให้ทางกระทรวงพม.นะคะนำเสนอเรื่องกับทางคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาก่อนค่ะ